สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับเดือน กรกฎาคมวันนี้วันที่1วันศุกร์ที่1กรกฎาคม 2022 วันนี้นำเอา บทอ่านจากหนังสือกล่าวถึงโชคลาภของบรรดานักบุญโดยนักบุญออกัสตินพระสังฆราชท่านเขียนไว้ในหัวข้อบอก ในพระธรรมชาติมนุษย์พระเยซูเจ้าทรงสืบเชื้อสายจากกษัตริย์ดาวิด ความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่โชคลาภและพันสถานคือองค์พระผู้ไถ่เอง พระองค์ทรงเป็นคนกลางระหว่างพระกับมนุษย์ เยซูคริสต์ข้าพเจ้าขอถามว่าธรรมชาติมนุษย์ของพระองค์ได้ทำอะไร ในด้านความดีหรือความเชื่อจึงสมได้รับสิริรุ่งโรจน์นี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ขอท่านให้คำตอบข้าพเจ้าในข้อนี้สภาวะมนุษย์ของพระองค์ได้ทรงทำอย่างไรจึงสมได้รับการยกย่องขึ้น โดยพระวจนาถ องค์นิรันดรร่วมกับพระบิดาในความเป็นหนึ่งเดียวในพระบุคคลของพระองค์และได้เป็นเอกบุตรของพระเจ้าความดีชนิดใด ได้เป็นกรรมสิทธิ์แก่พระองค์อยู่ก่อนแล้วพระองค์ได้ทรงทำอะไร ได้ทรงแสดงความเชื่อชนิดไหนได้ทูลขอสิ่งใดพระองค์จึงได้ทรงบรรลุถึงยอดแห่งความเด่นเลิศสุดความสามารถของมนุษย์จะบรรยายได้ มิใช่โดยกิจการของพระวจนาถดอกหรือ ที่ทรงรับสภาวะมนุษย์นี้เข้ากับพระองค์ตั้งแต่วาระ เริ่มแรกแห่งการเป็นอยู่ของพระองค์สภาวะมนุษย์ก็ทรงเป็นอยู่ในฐานะพระเอกบุตรของพระเจ้า เราต้องนำทาน แห่งพระสถานนี้ไว้ต่อหน้าต่อตาเรา ทานซึ่งมีต้นกำเนิดในพระคริสต์เจ้าผู้เป็นศีรษะของเราและหลั่งไปตามอวัยวะทุกส่วนตามความสามารถของแต่ละส่วนพระสถาน ซึ่งบันดาลให้คนหนึ่งเป็นคริสตชนตั้งแต่วาระแรกที่เข้ามาสู่ความเชื่อเป็นพระสถานเดียวกันซึ่งบันดาลให้มนุษย์ทุกคนนี้ เป็นพระคริสต์เจ้าตั้งแต่พระองค์เริ่ม เป็นมนุษย์มนุษย์ได้บังเกิดใหม่โดยทางพระจิตเจ้าทำให้เราได้รับการอภัยบาป พระจิตเจ้าองค์เดียวกันนี้เองซึ่งบันดาลให้พระคริสต์เจ้าปราศจากบาปพระองค์พระเป็นเจ้าทรงเห็นชัดแจ้งว่าพระองค์ทรงทำทุกสิ่งเหล่านี้โชคลาภของบรรดานักบุญเป็นโชคลาภอันเดียวกันซึ่งบรรลุถึงยอดสูงสุดแห่งสิริรุ่งโรจน์ในองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์เหนือบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ใครในบรรดาผู้ที่เข้าใจอย่างถูกต้องถึงสัจธรรมที่ได้แสดงไว้แล้วนั้นจะสามารถปฏิเสธความจริงข้อนี้ได้เพราะเราได้เรียนรู้ ว่าด้วยเหตุที่พระบุตร พระเจ้า ทรงรับเป็นมนุษย์พระเจ้าแห่งสิริรุ่งโรจน์จึงเป็นแหล่งของโชคลาภครับ ท่านนักบุญออกุสตินพระสังฆราชแน่นอนเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรและท่านก็เป็นนักเทววิทยาผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้เขียนเรื่องราวต่างๆสรุปก็บอกว่า องค์พระเยซูเจ้าเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของความชื่นชมยินดีให้กับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้กับบรรดานักบุญนั่นเอง ก็ เป็นชีวิตที่ใครก็ตามที่กระทำตามเลียนแบบอย่างที่พระเยซูสอนที่พระองค์บอกและก็กระทำตามพระประสงค์จิตอารมณ์ของพระเยซูคนนั้นก็จะ ถือว่าเป็น โชคลาภคำว่าโชคลาภก็คือ สิ่งที่ดีงามสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สิ่งที่จะเกิดคุณกับตนเองและก็แน่นอนกับผู้อื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องดูเหมือนว่าคำสอน ที่นักบุญออกุสตินได้ สอนไว้เนี่ย ก็ต้องการจะบอกให้เราทุกคนเนี่ยนะครับดำเนินชีวิตและก็ดำเนินชีวิตโดยอาศัยองค์พระเยซูเจ้า โดย อาศัย ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูเจ้าซึ่งพระองค์เป็นมนุษย์ ในโลกนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นมนุษย์ที่เป็นหนึ่งเดียวพระเป็นเจ้าตั้งแต่นิรันดรนะนี่คือข้อความเชื่อว่าพระองค์พระเจ้าหนึ่งเดียวพระบิดาพระบุตรพระจิตอันนี้เราก็ทราบแล้วนะและเมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ในฐานะเป็นมนุษย์ใครก็ตามที่มีส่วนร่วมกับ ภารกิจของพระองค์ใครก็ตามที่เจริญชีวิตตามที่พระองค์ทรงเทศสอนและทรงบอก เชื่อฟังเลื่อมใสและศรัทธาในพระองค์คนนั้นก็จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้แต่ละวันพี่น้องเราก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็พยายามที่จะหาข้อคิดข้อ คำนึงลำพึงถึงชีวิตของเราในวัน นั้นที่เราตื่นขึ้นมาเช่นวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรที่ จะได้เป็นที่ เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเราจะทำอะไรบ้าง ออกไปเราจะพบผู้คนพบคนนี้คนนั้นพบคนเดือดร้อนคนขัดสนหรือบางทีเราจะพบกับคนที่ไม่ชอบเราคนที่ตำหนิติเตียนเรา หรือบางทีพบกับเรื่องราวที่ไม่น่าดูเลยไม่น่า ชมเลยเรื่องราวร้ายแรงเราจะทำยังไงในชีวิตของเราแน่นอนที่สุดเราก็ต้องมองเหตุการณ์ต่างๆด้วยท่าทีของความรักความเมตตา ด้วยท่าทีของ องค์พระเยซูเจ้าจริงๆที่มาเพื่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมาเพื่อ คนเจ็บไข้ได้ป่วย นะก็ขอพี่น้องวันนี้นะครับทุกคนเลยทุกท่านเลยเจริญชีวิตเป็นคริสตชนที่ดีเป็นคนของพระคริสต์เจ้าอย่างที่เราควรจะเป็นและเราจะต้องเป็นให้ได้นะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ